เริ่มชัดจูเน่โผล่งานวันเกิดน้องชายเจ้านาย เจอแซวจนเสียทรง เจ้านายจูเน่มีเรื่องให้ลุ้นตามอีกแล้ว หลังปล่อยเพลงคู่สุดฮือฮา แฮชแท็กแปะหัวใจ เอาใจชาวจิ้นไปวันก่อน ล่าสุดก็มีโมเมนต์ชวนสงสัยอีกรอบ หลังอยู่ๆสาวจูเน่ก็ได้ไปโผล่ในงานปาร์ตี้วันเกิดของหนุ่มเจ้ามหาสมุทร น้องชายคนเล็กของครอบครัว วันธนสิน ที่มีแต่ครอบครัวที่สนิทๆไปร่วมงานเท่านั้น งานนี้เลยเจอแฟนๆแซวยับเช่น เน่ไปในฐานะอะไรจ๊ะ และบางรายก็บอก ลุ้นให้เปิดตัวชัดๆจัดไป บางก็บอกเชียร์และจิ้นคู่นี้จ้า และอื่นๆอีก เล่นเอาเจ้านายจูเน่เขินอายม้วนเสียทรงไปตามๆกันเลยทีเดียว